ทุกปัญหามีทางแก้ไข ทุกเรื่องมีทางออกเสมอ คนดูดวงไม่ใช่คนงมงายไร้สาระ แต่การดูดวงทำให้เรารู้อนาคตล่วงหน้าจะได้ใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท ติดตามรับชมรับฟังเกี่ยวกับเรื่องของดวงชะตากันเลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ HOROVIP underscore เจ็ดแปดเก้า Channel โดยผมอาจารย์ภูมิการันตีหมอดูคิวทองนะครับ คลิปนี้เรามาวิเคราะห์ในเรื่องของการทำนายความฝันนะครับ บางคนอาจจะฝันเห็นในเรื่องของคน ไม่ว่าจะเป็นแฟนเก่านะครับ คนรักเก่าก็ได้ หรือแม้กระทั่งเพื่อนฝูงที่สนิทที่คบหากันมานานหลายปีดีดักหรือแม้กระทั่งพบฝันถึงญาติผู้ใหญ่ทั้งที่มีชีวิตอยู่แล้วก็ญาติผู้ใหญ่ที่ล่วงลับไปแล้วนะครับ ก็มีโอกาสที่เราจะฝันถึงคนเหล่านี้ แต่บางคนอาจจะฝันถึงเรื่องของสัตว์มีชีวิต ไม่ว่าจะเป็นพวกปลาพวกแมวสุนัขไก่เอ่ย ช้างเอ่ยม้าเอ่ยมันก็มีโอกาสที่จะฝันถึงสิ่งเหล่านี้ได้ แล้วก็บางคนก็ฝันถึงในเรื่องของสิ่งของหรือของมีค่าต่างๆ ฉะนั้นคลิปนี้ผมอยากจะมาทำนายความฝันเกี่ยวกับเรื่องของสร้อยข้อมือนะครับ สร้อยข้อมือไม่ว่าจะเป็นเลสเป็นเพชรเป็นหยกนะครับ เป็น สร้อยเงินสร้อยทองนะครับ หรือสร้อยสแตนเลสทั้งหลายแหละ ถือว่าอยู่ในจำพวกเป็นสร้อยข้อมือ ฉะนั้นเรามาวิเคราะห์กันว่าถ้าฝันถึงสร้อยข้อมือแล้วจะมีลางดีลางร้ายหรือเลขทำนายความฝันของสร้อยข้อมือเป็นเลขอะไร ไปติดตามรับชมรับฟังในรายละเอียดกันเลยครับ คนที่ฝันถึงสร้อยข้อมือก็ต้องบอกก่อนว่าคุณจะมีเรื่องของทรัพย์สินที่จะมีการสูญเสียหรือมีการเสียหาย บางคนอาจจะเก็บไว้นานจนหลงลืมไปว่าไปเก็บไว้ที่ไหน ถ้าไม่ได้เก็บไปในที่ที่มันมิดชิดที่มันเป็นความลับ มันก็โอกาสที่เราจะหลงหลงลืมลืมก็ได้ ถ้าเราไว้ผิดที่ผิดทางนะครับ หรือทรัพย์สินของเราอาจจะมีการโดนขโมย โดนฉกไปนะครับ หรือทำตกหล่น หรือเกิดความเสียหาย ฉะนั้นฝันเห็นสร้อยข้อมือก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้น มันก็อาจจะเป็นเรื่องที่มันไม่ค่อยจะดีนัก ฉะนั้นหากคุณฝันเห็นคุณต้องไปดูเลยนะครับว่าทรัพย์สินที่คุณเก็บรักษาไว้ว่าจะไว้ในตู้เซฟ ไว้ในที่มิดชิด ไว้ในที่ที่คุณจำได้เนี่ยมันยังอยู่หรือเปล่า หรือว่ามันเปลี่ยนแปลงไปแล้ว มันหายไปแล้ว มันมีคนหยิบไปอะไรหรือเปล่านะครับ เพราะบางทีเรื่องราวต่างๆแบบนี้เราไม่ได้หยิบขึ้นมาดูในทุกๆวัน บางทีนานๆอ่าคิดมาได้ก็มาหยิบมาดูมาชมสักที แต่บางทีมันนานจนเราหลงหลงลืมลืมว่าเราไปซ่อนไว้ไหน เราไปเก็บไว้ไหน ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องตรงนี้ไว้ให้มากเลย แต่ถ้าไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องของทรัพย์สินที่จะมีเรื่องเสียหาย ก็ตีเป็นเรื่องของการพบปะเพื่อนเก่านะครับ อาจจะมีการพบปะเพื่อนเก่าโดยบังเอิญ หรืออาจจะมีการสังสรรค์นะครับ มีการ meeting นะครับ จัดปาร์ตี้เล็กๆนะครับ เป็นนัด นัดของเพื่อนที่จะต้องมาเจอกัน ที่จะต้องมาคุยกัน ที่จะต้องมาพบกันในกิจกรรมใดกิจกรรมหนึ่ง เชื่อมั่นว่าก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้ หรือคนที่เราเอ่อเคยเรียนกันมาเพื่อนเราที่เคยจบกันมาในแต่ละรุ่น หายหน้าหายตาไปนานๆจนไม่ได้มีการติดต่อแล้ว แต่อาจจะมีโอกาสเจอกันโดยบังเอิญไม่ว่าจะเป็นสถานที่ใดสถานที่หนึ่งก็ได้ เชื่อมั่นว่าถ้าคุณฝันเห็นสร้อยข้อมือแล้ว สิ่งเหล่านี้จะต้องเกิดขึ้นในระยะเวลาอันใกล้นี้ แต่ก็การพบปะเพื่อนฝูงก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่เสียหายแต่ประการใด อย่างน้อยมันมี connection เก่าๆอย่างน้อยมีการรำลึกถึงในเรื่องของความหลังนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับ บางที โซเชียลหรือว่าองค์ประกอบหลายๆสิ่งหลายๆอย่างอาจจะมีโอกาสที่ทำให้เราได้เจอเพื่อนเก่าได้เจอมิตรเก่าก็ได้นะครับ เรามาโฟกัสในเรื่องของความรักดูบ้างนะครับ ต้องบอกก่อนว่าถ้าคุณฝันเห็นสร้อยข้อมือ ถึงแม้มันจะเป็นของมีค่าต่างๆ แต่ถ้าเป็นเรื่องของความรักแล้วเนี่ยมันตีโจทย์ว่าคุณจะมีปาก มีเสียง มีเรื่องทะเลาะ มีเรื่องบาดหมางกัน มีเรื่องไม่เข้าใจกันนะครับ บางคนอาจจะเป็นเรื่องหยุมหยิมเรื่องภายในบ้าน หรือเรื่องทัศนคติที่มันไม่ดี แต่บางครอบครัวอาจจะมีความรุนแรงในระดับสูงขึ้นมาหน่อย อาจจะมีปัญหาการกระทบกระทั่งความระแวงในเรื่องของมือที่สาม หรือมีความผิดปกติจากการกระทำที่เคยดำเนินชีวิตในแต่ละวัน แล้วมันมีเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่าง ที่ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งสังเกตได้ว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงมันไม่เหมือนเดิม มันก็เลยเกิดความวิตกกังวลทั้งๆที่อาจจะยังไม่ได้เห็นหลักฐานหลักฐานหรือยังไม่ได้ยินได้ฟังในสิ่งที่มันเป็นเรื่องจริง เพียงแต่ว่าสังเกตหรือว่าเพียงแต่ คาดคะเนหรือคาดเดามันก็เลยมีโอกาสที่จะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างตัวคุณกับคู่คุณหรือแฟนคุณไม่ดีนักหรือแฟนคุณหรือคู่คุณอาจจะมีปัญหาความเครียดคุณก็เลยต้องเครียดตามเวลาจะคุยพูดจาในเรื่องใดก็แล้วแต่มันเหมือนมันไม่ค่อยลงตัวไม่ค่อยดีนักฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังหากคุณมีแฟนหรือมีคู่ชีวิตนะครับในช่วงนี้ฝันเห็นสร้อยข้อมือแล้วพยายามใจเย็นใช้เหตุใช้ผลหรืออย่างน้อยก็คืออีกฝ่ายควรจะเงียบอย่าไปต่อล้อต่อเถียงต่อปากต่อคำถ้ามันผ่านพ้นไปได้ในสักระยะเวลาประมาณ บวกลบประมาณหนึ่งเดือนแล้วความฝันของคุณมันก็จะค่อยๆจางๆไปแล้วก็หายไปเองนะครับฉะนั้นความรักของคุณในตอนนี้ถ้าฝันเห็นสร้อยข้อมือก็ต้องนิ่งเงียบจะดีที่สุดอย่างแน่นอนนะครับเรามาโฟกัสในเรื่องของการเงินดูบ้างนะครับหากคุณฝันเห็นสร้อยข้อมือดูจะเป็นเรื่องดีเพราะฝันเห็นของมีค่าต่างๆเอ๊ะฉันมีโอกาสที่จะได้ทรัพย์หรือจะได้ จากใครหรือได้จากแฟนจากคู่จากคนรักของเราหรือเปล่าแต่ในความเป็นจริงเอ่อถ้ามันเป็นเรื่องของการเงินเนี่ยต้องบอกเลยว่าค่าใช้จ่ายมันจะมีมากขึ้นจะมีเยอะขึ้นหรือจะมีเอ่อมากเกินความคาดคะเนของเราไว้มันอาจจะมีรายจ่ายเฉพาะกิจที่มันเข้ามาหาเราโดยที่เราไม่ทันรู้เนื้อรู้ตัวมันก็เลยมีเรื่องของค่าใช้จ่ายเยอะหรือบานกว่าสิ่งที่เราคาดคะเนไว้ในแต่ละเดือนฉะนั้นถ้าคุณฝันเห็นสร้อยข้อมือแล้วพึงระวังเลยว่ามันจะมีรายจ่ายฉุกเฉินหรือรายจ่ายที่เราไม่ได้แพลนเอาไว้ก็ต้องพยายามวางแผนในเรื่องของการเงินให้เหมาะให้ดีมิฉะนั้นแล้วเดี๋ยวการเงินสะดุดแล้วจะเกิดปัญหาตามมาในภายหลังนะครับเรามาวิเคราะห์กันในเรื่องของการงานดูบ้าง หากคุณทำงานประจำแล้วฝันเห็นสร้อยข้อมือปัญหาในเรื่องของเนื้องานก็อาจจะมีอุปสรรคมีความคิดความเห็นไม่ลงรอยกันไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานเอ่ยหรือว่าผู้บังคับบัญชาหรือหัวหน้าเราหรือเราทำงานไปแล้วเราคิดว่าเราทำถูกต้องทำดูแล้วมันไม่น่าจะผิดพลาดอะไรแต่พอมาตรวจสอบหรือถึงมือลูกค้าแล้ว ผ่าน คิว ซี มาแล้วมันกลับกลายเป็นว่าไอสิ่งที่เราทำเนื้องานที่เราทำเนี่ยมันมีข้อผิดพลาดมันมีคอมเพลนมาก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของเนื้องานอาจจะเกิดการสื่อสารที่ไม่เข้าใจกันอุปสรรคปัญหามันก็เลยเกิดขึ้นการพูดการจาในเรื่องของคำสั่งนะครับก็ต้องฟังไว้ให้ดีมิฉะนั้นแล้วฟังอีกแบบหนึ่งแต่ไปกระทำอีกแบบหนึ่งก็จะเกิดความผิดพลาดเกิดขึ้นฉะนั้นปัญหานี้ก็ต้องเอ่อพยายามใช้ความรอบคอบในเรื่องของการทำงานในเนื้องานนะครับถ้าใช้ความรอบคอบแล้วปัญหาเรื่องนี้มันก็จะคลี่คลายลงฉะนั้นฝันถึงสร้อยข้อมือก็ระวังปัญหาเรื่องของเนื้องานอีกหนึ่ง ตัวอย่างนะครับเรามาวิเคราะห์กันในเรื่องของการทำนายความฝันที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของตัวเลขบ้างถ้าฝันถึงตัวเลขหรือฝันเห็นสร้อยข้อมือเนี่ยมันจะตีเป็นตัวเลขอะไรบ้างผมก็มีวิเคราะห์ไว้นะครับอยู่ เลขท้ายสามตัวอยู่สามชุดแล้วก็เลขท้ายสองตัวอยู่สามชุดนะครับฉะนั้นเลขท้ายสามตัวชุดแรกที่ผมเห็นว่าการฝันถึงสร้อยข้อมือเลขตัวแรกก็คือเลข หก สาม เจ็ดนะครับหก สาม เจ็ดนะครับเลขชุดที่สองก็คือเลขศูนย์ แปด แปด ศูนย์ แปด แปดนะครับแล้วก็เลขชุดที่สามก็คือเลข เก้า หก ห้า เก้า หก ห้านะครับเรามาดูเลขท้ายสองตัวดูบ้างเลขท้ายสองตัวชุดแรกก็คือเลขสอง เจ็ด สอง เจ็ดเลขท้ายชุดที่สองก็คือเลขศูนย์ สอง ศูนย์ สองแล้วก็เลขท้ายชุดที่สามก็คือเลขสาม เจ็ด สาม เจ็ดฉะนั้นเลขท้ายทั้งหมดนี้เดี๋ยวผมจะแปะทิ้งไว้ด้านท้ายของคลิปนี้นะครับ ทุกปัญหามีทางแก้ไขทุกเรื่องมีทางออกเสมอการดูดวงมีค่าครูหรือค่าวิชาด้วยแต่รับรองว่าค่าครูหรือค่าวิชาไม่แพงแล้วก็ไม่แรงจนเกินไปแต่รับรองว่าคำทำนายละเอียดแม่นยำชัดเจนอย่างแน่นอนเอาไปเป็นไกด์ไลน์ในการดำเนินชีวิตของคุณได้อย่างถูกต้องนะครับสุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขและพบกันใหม่ในคลิปครั้งต่อไปโปรดติดตามกันเยอะๆนะครับสวัสดีครับ